หนึ่งฝาใช้ร่วมกับน้ำผงซักฟอกสิ่งที่เราเหลือใช้ภายในครัวเรือนทำให้ต้นพืชของเรานะครับดอกเพียบออกผลดกผลใหญ่และต้นพืชของเราแข็งแรงมากขึ้นเลยนะครับเราจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังเพียงหนึ่งฝาเท่านั้นในเครื่องดื่มชูกำลังจะมีวิตามินจำนวนมากและวิตามินจำนวนมากจากเครื่องดื่มชูกำลังนี้นะครับจะทำให้ต้นพืชของเราแข็งแรงขึ้นติดดอกออกผลจำนวนมากและน้ำผงซักฟอกนะครับยังช่วยให้ต้นพืชของเรานะครับเจริญเติบโตดีทุกท่านรู้กันดีเลยนะครับว่าน้ำผงซักฟอกมีประโยชน์กับต้นพืชมากเมื่อเราเหลือใช้แล้วเราสามารถนำไปลดราดที่ต้นพืชทำให้ต้นพืชของเรานะครับเจริญเติบโตดีติดดอกออกผลไวและเมื่อเราใช้ร่วมกับเครื่องดื่มชูกำลังซึ่งมีวิตามินจำนวนมากนะครับก็จะยิ่งทำให้ต้นพืชของเราแข็งแรงขั้วเหนียวใบเขียวดอกเพียบเลยนะครับออกผลดกและผลใหญ่ด้วยนะครับเราใช้ร่วมกันแบบนี้เลยครับเพียงหนึ่งฝากับน้ำผงซักฟอกที่เหลือ เทรวมกันแบบนี้ทำให้ต้นพืชของเรานะครับยิ่งเจริญเติบโตเร็วขึ้น แค่นี้นะครับเราก็ได้ปุ๋ยบำรุงต้นพืชเร่งให้ต้นพืชติดดอกเพียบเลยนะครับผลดกผลใหญ่และเจริญเติบโตแข็งแรงนะครับเมื่อเราปลูกต้นพืชเราก็อยากให้ต้นพืชของเรานะครับติดดอกออกผลจำนวนมากเราจะได้ผลผลิตจำนวนมากนั่นเองครับในวันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel เลยมาแนะนำสูตรง่ายๆนะครับจากเครื่องดื่มชูกำลังเพียงหนึ่งฝาเท่านั้นใช้ร่วมกับน้ำผงซักฟอกซึ่งเราเหลือใช้ภายในครัวเรือนนะครับนำมาลดราดที่ต้นพืชแบบนี้นะครับจะทำให้ต้นพืชของเราดอกออกเพียบติดผลดกและผลใหญ่เลยครับ ถ้าเราใช้อยู่เป็นประจำนะครับต้นพืชของเราจะติดดอกออกผลจำนวนมากอย่างต้นพริกภายในสวนของผมซึ่งผมลดราดอยู่เป็นประจำต้นพริกจะงามๆแบบนี้เลยครับเมื่อต้นพริกงามและสมบูรณ์นะครับก็จะติดดอกและออกผลให้เราเห็นอยู่เป็นประจำเลยนะครับ ถ้าอยากให้ต้นพืชงามๆแบบนี้นะครับติดดอกออกผลไวและดอกออกเพียบนะครับใช้น้ำผงซักฟอกร่วมกับเครื่องดื่มชูกำลังลดราดเป็นประจำเลยครับและคลิปนี้นะครับผมว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์ถ้าเราใช้อยู่เป็นประจำนะครับสูตรนี้จะทำให้ต้นพืชของเราแข็งแรงเจริญเติบโตดีและติดดอกออกผลจำนวนมากถ้าเราใช้ตอนช่วงเช้านะครับจะทำให้ต้นพืชของเราสดชื่นมากเลยครับเพราะว่า ในเครื่องดื่มชูกำลังมีวิตามินจำนวนมาก วิตามินจากเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ จะทำให้ต้นพืชของเราสดชื่นอยู่ตลอดเวลานั่นเองครับ สูตรการบำรุงต้นพืชสูตรนี้นะครับ นอกจากจะทำให้ต้นพืชของเราออกดอกเยอะๆนะครับ ยังทำให้ต้นพืชของเรานะครับ ติดผลใหญ่แบบนี้เลยครับ มาดูต้นมอนหรือว่าต้นมัมเบอรี่ต้นนี้นะครับ ติดดอกออกผลจำนวนมาก เพราะว่าผมใช้เครื่องดื่มชูกำลัง ผสมด้วยน้ำผงซักฟอก ซึ่งเราเหลือใช้แล้วนะครับ ลดลาดไปที่ต้นมอนหรือต้นมัมเบอรี่นะครับ จะทำให้ต้นมอนหรือต้นมัมเบอรี่ติดดอกออกผลจำนวนมาก และเราใช้ได้กับต้นพืชทุกชนิดเลยนะครับสำหรับสูตรนี้ และสูตรนี้นะครับ ถ้าทุกท่านใช้เป็นประจำนะครับ จะทำให้ต้นพืชของเราแข็งแรงขั้วเหนียวใบเขียวนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องวิถีไทย p.channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ จากวิถีไทย p.channel ครับผม สูตรในการบำรุงต้นพืชแบบง่ายๆนะครับ เราทำขึ้นใช้ได้เองจากของใกล้ตัวเราเลยครับ